ปล่อยงั้นเหรอ คาร์เตอร์จะปล่อยอะไรไป ฉันสับสนไปหมด ส่วนลุคก็มีสีหน้าที่ไม่พอใจมากขึ้น ไม่ไกลออกไป แอนนา ยืนอยู่ท่ามกลางคนของตระกูลเซนเดอร์อย่างภาคภูมิใจ เคท แม่ของฉันเอาแต่ชมเธอ แอนนา ลูกเก่งมาก แค่ภาพวาดไม่กี่ภาพก็ได้เงินเป็นพันล้านแล้ว ไม่เหมือนกับโคลอี้ อีเด็กไร้ประโยชน์นั่น ตอนเด็กๆ ครูบอกว่าเธอมีพรสวรรค์ แต่ฉันไม่เคยเห็นเธอทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เทียบกับลูกไม่ได้เลย อีธานพูดขึ้นว่า ว่าแต่มีใครติดต่อโคลอี้ได้ไหม ผมโทรหาเธอไม่ได้ เด็กคนนี้ยิ่งโตก็ยิ่งเหลวไหล ทำให้ที่บ้านเป็นห่วง ได้ยินมาว่าเธอไปคลาววิว พ่อแม่ ผมบอกแล้วไงว่าอย่าตามใจเธอมากเกินไป แค่ก่อเรื่องแล้วก็หนีไป ดื้อจริงๆ พ่อ แม่ อีธานอย่าโกรธเลยค่ะ บางทีโคลอี้อาจจะอยากอยู่คนเดียว พอเธอกลับมาต้องสั่งสอนให้ดี ฉันว่าต้องตีสักที เธอถึงจะสำนึก พอเห็นใบหน้าที่น่ารักของแอนนา ฉันก็อยากจะฉีกหน้ากากของเธอตรงนั้น ทุกคนหลงเชื่อเธอ ไม่คิดสงสัยเธอเลยสักนิด แถมยังเชื่อทุกอย่างที่เธอพูด คนรักนอกใจ ฉันยังพอทน แต่ครอบครัวทำกับฉันแบบนี้ ฉันรับไม่ได้ ฉันก็เป็นลูกของเคทเหมือนกันนะ เธออุ้มท้องฉันมาตั้งเก้าเดือน ทำไมถึงใจร้ายกับฉันขนาดนี้ ฉันชอบวาดรูปมาตลอด วันเกิดของแอนนาวันหนึ่ง เคทบุกเข้ามาในห้องวาดรูปของฉันด้วยความโกรธ เธอเทสีใส่ภาพวาดของฉันแล้วก็ฉีกทิ้ง เธอบอกว่าแอนนาเกือบตาย แต่ฉันวาดรูปอย่างสบายใจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วด่าว่าฉันเป็นคนเลือดเย็นและใจร้าย ตอนนั้นฉันถึงได้รู้ว่าเธอเกลียดฉันมานานแล้ว เธอคิดว่าคนที่ควรจะหายไปคือฉันไม่ใช่แอนนา เรื่องทั้งหมดเป็นเพราะแอนนากับลุค แต่พวกเขาโทษฉันไม่แม้แต่จะคิดหาความจริง ตอนนี้ฉันตายไปแล้ว พวกเขาก็ไม่ได้รีบตามหาฉัน แต่กลับคิดจะตีฉันตอนที่ฉันกลับไป ฉันเอามือลูบหน้าตัวเอง ถึงจะร้องไห้ไม่ได้ แต่ฉันเจ็บปวดหัวใจมาก ตอนนี้หิมะตกหนักอีกแล้ว เหมือนกับตอนที่ฉันกำลังจะตาย เมื่อไหร่พวกเขาจะรู้ตัวว่าฉันตายไปแล้ว ไม่นาน เรื่องที่แกลเลอรี่ก็เป็นข่าว ทั้งฉันและแอนนาต่างก็เป็นที่กล่าวถึง โคลอี้ถูกเปิดโปง จิตรกรอัจฉริยะ เป็นถึงทายาทตระกูลร่ำรวย โคลอี้ที่น่ารังเกียจ ภาพวาดล้ำค่า คุณแอนนาบริจาค สามพัน ล้าน ความเห็นของผู้คนเข้าข้างแอนนาหมด ฉันยืนอยู่บังหลังลุค พลางมองเขาเล่นโทรศัพท์ ยิ่งดูเขาก็ยิ่งขมวดคิ้ว แอนนา ควงอ่างแขนลุค และพูดว่า ลุค ไม่คิดว่าเรื่องจะใหญ่ขนาดนี้ ลบโพสต์พวกนั้นทิ้งดีไหม ลบทิ้งทำไม เคทพูดขึ้น เธอแต่งหน้าแต่งตัวอย่างสวยงาม แต่คำพูดของเธอกลับเย็นชา ชาวเน็ตพูดถูก โคลอี้แอบอ้างเป็นคนอื่น ตอนนี้โดนเปิดโปงก็สมควรแล้ว เธอไม่อยากเป็นแบบนี้ก็ไม่น่าจะทำตั้งแต่แรก ตอนนั้นทุกคนชมแอนนาว่าสวยและใจดี ทำไมต้องเสียเงินลบโพสต์ที่ทำให้แอนนามีชื่อเสียงด้วย เธอจับมือแอนนา แอนนาของพวกเราจะเป็นจิตรกรระดับโลกที่มีชื่อเสียงไปทั่ว แม่พูดถูกแล้ว โคลอี้ทำตัวเอง ยิ่งเธอดูแย่ แอนนาก็จะยิ่งดูดี ยิ่งมีดราม่าก็ยิ่งดัง คนก็จะรู้จักแอนนามากขึ้น ต่อไปเธอจะต้องมีชื่อเสียง หลังจากที่ฉันตายไปแล้ว ศพยังไม่ทันจะเย็น ชื่อเสียงก็เสียหาย พวกเขายังอยากจะใช้ประโยชน์จากฉัน เพื่อปูทางให้แอนนาอีก ตอนที่ฉันวาดรูป เคทมักจะบอกว่าฉันเสียเวลา ไม่สนใจตระกูลแซนเดอร์ แล้วก็เอาแต่ทำเรื่องไร้สาระ แต่ตอนนี้กลับมาชมแอนนาที่เก่งและประสบความสำเร็จ แม้แต่ศพของฉันก็ยังจะเหยียบเพื่อยกย่องเธออีก ที่แท้เคทไม่ได้เกลียดการวาดรูป เธอรักแอนนา ไม่ว่าแอนนาจะทำอะไรก็ถูกต้องในสายตาเธอ ฉันรอดมาจากการนอกใจของคนรัก แต่รับมือกับความเจ็บปวดจากครอบครัวไม่ได้ แอนนาหันไปมองลุคและพูดว่า ลุค ยังไงโคลอี้ก็เป็นภรรยาของคุณนะ ถ้าเธอเห็นที่คลาวิลคงจะเสียใจมาก ลุคมีสีหน้าไม่พอใจเล็กน้อย แต่พอนึกถึงเรื่องที่ฉันหนีไปคลาวิลก็มีแววตาเย็นชา เสียใจเหรอ ก็เธอทำตัวเอง ไม่ต้องลบหรอก ถ้าเธออาย เธอก็กลับมาเอง ลุคพูดอย่างเย็นชา ไม่มีความเป็นห่วงฉันเลย อยู่ด้วยกันมานานหลายปี สุดท้ายก็ได้ยินแค่คำว่าทำตัวเอง ตระกูลแซนเดอร์กับตระกูลโบตันสามารถลบโพสต์พวกนั้นได้ แต่พวกเขากลับยอมเสียสละชื่อเสียงของฉันเพื่อแอนนา นี่หรอ สิ่งที่ครอบครัวควรจะทำ ฉันขดตัวอยู่ในมุมหนึ่ง พลางฟังคำพูดเย็นชาของพวกเขา และมองดูพวกเขาหัวเราะกันอย่างมีความสุข ช่างเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ตอนนั้นฉันถึงได้รู้ว่าคนที่ควรจะหายไปคือฉัน ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าใด ฉันเงยหน้าขึ้นก็เห็นว่าวิวเปลี่ยนไป ลุคและคนของตระกูลแซนเดอร์หายไปแล้ว ฉันมาอยู่ที่ห้องใต้ดิน มันทั้งมืดและชื้น ฉันอยู่ที่ไหน ฉันไม่เคยมาที่นี่มาก่อน ฉันมองไปรอบๆ ก็เห็นทางเดินยาวที่มีแสงสลัวๆ กำแพงหินมีรอยแตกเพราะความเก่าแก่ ราวกับผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน แสงเทียนส่องมาที่ตัวฉัน แต่กลับไม่มีเงา ไม่มีคนอยู่เลย เงียบมาก ด้านในสุดของทางเดินเหมือนกับมีห้องที่ทำจากหิน ฉันรีบเดินเข้าไป มองจากระยะไกลก็เห็นเตียงหิน มีผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่บนนั้น ใครจะมานอนอยู่ที่นี่ ยิ่งเข้าใกล้ หัวใจของฉันก็ยิ่งเต้นแรง เมื่อเริ่มมองเห็นชัด ฉันก็เห็นเธอ เธอไม่มีลมหายใจ หน้าอกไม่ได้ขยับ และตาปิดสนิท ผู้หญิงคนนั้นคือฉันเอง